เจตนา เจตนา ทั้งหลายระวังรถหน่อยนะครับ
แค่เนี่ย เราก็ควันมันก็แวะแต่นี่มันชอบมอง แล้วก็ไปกองแล้วก็นั่นมันก็ถอดเหมือนชอบตั้งศูนย์กลางรถแค่ในห้องเขานะ ใช่มันมองนะ ยายแป้ง ได้ไงนะ โอนไหลงอทุก
ครับผมการพัฒนาครับทุกรูปเลยครับ พระทุกรูปและสำเร็จทุกรูปครับ
ถามพระอาจารย์วิธีว่าจะให้เกียรติรู้ว่าจะดู
ผมไม่ได้ยินเลยครับ
พอได้นะ ผมบัตรเบาไม้หน่อย ที่รถเล็กก็ตามโทษต่อนะมันจะ ไม่มีใครขับไม่ไหม
ครับวันนี้ ซึ่งเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะครับ
และฝ่ายสงฆ์ก็มี
พระครูวรการธนโชติ
รองคือพระอาจารย์ของเรานี่
ครับผม
ครับ
ซึ่งปัจจุบันนั้นตำแหน่งเป็นเจ้าคณะตำบลทับเขตหนึ่งนะครับ
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งดึงนะครับ
ครับ นะครับที่เห็นนั้นก็คือ
ทุกท่านครับระวังรถนะ
ที่
ระวังรถนะครับ
ที่รัดฐานที่รัดจะข้าม เวลาจะไปฝั่งโน้นนะครับจะข้ามเชือก
เลยนะครับอย่าข้ามนะเชือกที่เราจะ
อย่าข้าม
คือก็มูลนาสาธุนะครับ
จุดเลยจุดเลย จุดนั้นเลย
ครับพระอาจารย์อยากเปิดงานนะครับ ได้
นะครับ
หนึ่ง สอง สามไปนะครับ สาธุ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 
อาจารย์ชยันโตนะครับ
Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ bodhiyā mūle nandivaḍḍhano evaṃ.
เจดีย์นะครับ และต่อไปนั้นนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณ
ชาวนอนและชาวนอนและชาวภาพได้เลยครับ
นพดล นิ่มเนตรนะครับ ผู้ใหญ่บ้านอู่ล่อง แล้วก็คุณมนต์รัก พึ่งเครือนะครับ ได้ยกฐาน
ยกฐาน
ยกฐานใหญ่นะครับ ยกฐานใหญ่เจดีย์ชั้นแรกนะครับ นะครับ ขอเรียนเชิญครับ บ้านผู้ใหญ่นพดล นิ่มเนตรนะครับ ผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็คุณมนต์รัก พึ่งเครือนะครับ หรือพี่แตนของเรานะครับ นี่ อันนี้เป็นฐานนะครับ ฐานล่างนะครับ ฐานใหญ่สุดนะครับ นะครับ เมื่อกี้ตัวยึดนะครับ ยึดยอดเจดีย์นะครับ นะครับ นี่คือชั้นแรกนะครับ ชั้นแรกของเจดีย์ที่จะขึ้นไปนะครับ ดึงขึ้นนะครับ เราช่วยกันดึงค่อยๆ นะครับ ไม่ต้องรีบ ค่อยๆ ดึงขึ้นไปครับ ให้มันเคลื่อนตัวไปข้างหน้าช้านิดหน่อยครับ
ครับ ใครที่จับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ ให้ใช้คำว่าสาธุสาธุ
ก็ ครับ ใครมาวัดนี้แห่งนี้วันนี้ครับ ได้บุญทุกคนแล้วครับ ได้บุญทุกคน ไม่ต้องจำเป็นไม่ต้องแตะนะครับ
ครับ ครับ สวัสดีพิธีการเราก็จะเริ่มเรื่อยๆ นะครับ ก็เอาทีละชั้นทีละชั้นทยอยขึ้นไปบนเจดีย์นะครับ
เอาครับ เอาครับ ค่อยๆ ครับ
ครับ ค่อยๆ ครับ ค่อยๆ ไม่ต้องรีบนะ
มีตังคิวด้วย มีตังคิวด้วย เอามาแจก
မြစ်ပြေဝချငမ်းပါဖြင့်မြစ်ပြေစဘူးတရပန်းတွေနဲ့ပါလွယ်ရဝတဲ့မြစ်ပြေစဘူးတရပန်းတွေနဲ့ပါလွယ်ရဝတဲ့ဝေဦးနဲ့ထိန်တူရဲ့စိတ်ဖူးမြေချမ်းသာတဲ့ပဲဝေဦးနဲ့ထိန်တူရဲ့စိတ်ဖူးမြေချမ်းသာတဲ့ပဲ တီရောမြဲဖူနေပေါ်လေဖူဒီဆောင်ကြီးဆောင်ကြီးတီရောမြဲဖူနေပေါ်လေဖူဒီဆောင်ကြီးဆောင်ကြီးမြတ်ဒီဆရာတဲ့စီပြမြတ်ဒီဆရာတဲ့စီပြနတ်ဒီဝါကြီးညိုတဲ့ဒီတဲ့ဒီပွဲ အချစ်ရဲ့ပြုကီတရာပြေရထားနဲ့ပြန်အတူဆွေးပါလို့စင်လေးသူပြောပြအချစ်ရဲ့ပြုကီတရာပြေရထားနဲ့ပြန်သူဆွေးပါလို့စင်လေးသူပြောပြ ဖူးမြော်မွားဥတော်ချဤပြောကြတောင်စရမြကတော်ဖူးမြော်မွားဥတော်ချဤပြောကြတောင်စရမြကတော်ဓမ္မစေတီစီဒီပေါ်မှာလဲရွှေပြည်တော်မျောမမျောမတရားစီဒီစီဒီပေါ်မှာလဲရွှေပြည်တော်မျောမမျောမတရားဓမ္မငေမဖျားစီတရားဓမ္မငေမဖျားစီအမြတ်တရားရှင်ဒီလူပွဲကိုလူလေးကြဒီမ
ช่างคิมคุณแก้วกฐินธรรม
ครับ ช่างคิมคุณแก้วกฐินธรรม อยู่ทางไหนครับ
อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ อันนี้เป็นชั้นที่ 4 นะครับ
Con khao đó.
Hey! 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 Coi nhông.
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อน
ส่งต่อไปส่งต่อไปครับส่งต่อไปครับ
รอครับ อีกนิดนึงอีกนิดนึง เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
ส่งต่อไปครับ ส่งต่อไปครับส่งต่อไป อันนี้ใช่ป่ะ ใช่ใช่ยอดยอดยอด
วางต่อแล้วนะครับสาธุสาธุสาธุ
อันนี้ยอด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  สาธุ อ้าว
วางในบาตรไปเลยจะล้มไหมจะล้มไหม
พี่รวย พี่คิด ข้างหลัง
ล้มนะ
อันนี้สา
สาธุสาธุ
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นต้องรีบเขาต้องรีบถือก่อนถือก่อน ถือไว้ถือไว้ถือไว้ สาธุ
เดี๋ยวครับอย่าเพิ่งดึงครับอย่าเพิ่งดึง
แป๊บหนึ่งครับลุงคิดแป๊บหนึ่งครับ ยังวางไม่หมด ส่งต่อไปเลย สาธุ
สาธุสาธุ
อันนี้ยอดสาอุ้ยเจ็บ ถือไว้นะ หมดแล้ว
เจ ดีย์ใหญ่นะครับหมดแล้วนะครับไอ้ต้อมเจดีย์ใหญ่หมดแล้วนะ
ครับผมตอนนี้เจดีย์ใหญ่ขึ้นหมดแล้วนะครับกำลังจะขึ้นไปแล้วสุดท้ายนะครับ
ครับทีนี้หมดแล้วนะครับเที่ยงนี้แล้วนะขอให้พ่อแม่พี่น้องญาติโยมนะครับอุบาสกอุบาสิกาตั้งใจให้ดีนะครับ
ครับ ครับเราสาธุพร้อมกันนะครับ
ครับ สาธุ
ธุ
สาธุสาธุ
สา ธุ สา ธุเอาครับ
อนุโมทามิ
ครับ ระวังนะครับเดี๋ยวพระอาจารย์จะได้ให้สัญญาณดึงนะครับ
ครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
เขายก
เปิดทางครับเปิดทางครับเปิดทางครับพี่
เปิดทางเปิดทางเปิดทางครับ
ครับสาธุสาธุ
เอาดึ ง สา ธุ สา
สา
ธุ
ธุสาธุ
นะครับ
ครับองค์แรกครับองค์แรก
สาธุ ห้ามมองพระองค์อยู่ไหนนะครับ
เมษานะครับที่วัดหัวล่อง
เด็กๆระวังไว้หน่อยนะครับ
ครับที่วัดหัว งานประจำปี งานประจำปี 13 14 15 เมษายนนะครับ เมษาของเราครับ งานประจำปี